สวัสดียามแลงครับ ฟังเสียงกบพี่น้อง พอเปิดน้ำพุแค่นั้นแหละ ร้องระงมเลย มาว่านไทยเบิ้งรอบหนึ่งนะครับ วันนี้สิบสี่ครับสิบสี่มีนาสองห้าหกสี่ บรรยากาศยามแลง อันนี้เป็นน้ำพุครับ เพื่อเติมออกซิเจนนะครับ น้ำ นี่ฮะ ก็สวยงามไปอีกแบบครับ เอาฟักบัวรดเอาฟักบัวรดน้ำเนี่ยครับพี่น้อง มาเสียบกับท่อ พี วี ซี ประมาณ นิ้วหนึ่ง ท่อนิ้วหนึ่ง กับหลอดไฟ แอล อี ดี อันนี้มาใส่สามหลอดครับสามสี อันนี้ไฟหลอดแมงดาครับตัวนี้ไฟหลอดแมงดา ตัวนี้หลอดแมงดา นี่แหละครับบรรยากาศยามเย็น งบประมาณก็ถึงร้อยครับพี่น้อง ได้จำบ่ได้ฟักบัวว่าหนาถึงร้อยนะจำบ่ผิด จำบ่ได้ แดดลมลมตก นี่ครับเดี๋ยวสักครู่จะเห็นกบออกมาครับ กบออกมากินแมลงตอนนี้ท่านมืด ยังแจ้งอยู่ เดี๋ยวสักครู่จะได้เห็นครับ แมลงต่างๆ จะออกมาหากิน ตรงนี้แหละ ลองให้เบิ่งด้วยพี่น้อง ท่อหนึ่งนิ้วกับฟักบัว หัวสมหนึ่งนิ้ว ลองเบิ่งครับ เป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำครับ อันนี้บ่อกบครับ บ่อกบบ่อปลา บันนี้ก็มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ก็จะเหลือล้อมแอม คือแอมอะไรแอมคางอะไร สิเป็นอย่างนั้นนั่นติดตามตอนต่อไปครับ นี่ครับ บรรยากาศก็เริ่มมืดค่ำมาแล้วนะครับ แมลงก็เริ่มบินออกมา นี่ครับผลดีของการเอาไฟไว้ในใน ก็เป็นจังไงล่ะ เอาไฟไว้อยู่กับตรงกลางนะครับ คือแมลงบินมาปุ๊บเนี่ยก็มันจะเจอละอองน้ำครับ เจอสายน้ำ มันก็เฮ็ดให้ น้ำพัดตกลงไปข้างล่าง ก็เป็นอาหารของกบครับ เนี่ย กบก็มาทา หลับอยู่ด้านล่าง คือหล่อแมลงให้มาแล้วก็บินมาเขากองไฟมาเจอน้ำปุ๊บ ตกลงไปครับ เป็นอาหารป่า อันนี้คือคิดนะครับ เป็นไอเดียที่คิดไว้ จะได้ผลเรื่องใหม่กับเบิ้งอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวสักครู่ ถามแมลงมากก่อนครับ ตอนนี้ยังบ่มืด นะครับในหน้าเขา หอยก็เริ่มบอกหากินแล้วครับ ติดตามตอนต่อไปครับ